ในยุคเฟื่องฟูของบริการ สามจี สองพันหนึ่งร้อย แบบนี้นะครับ ไม่แปลกที่ผู้ให้บริการระบบโทรศัพท์มือถือ สามจี จะแข่งขันกันอย่างเข้มข้นครับ ที่ผ่านมาเราได้เห็นราคาค่าบริการที่ลดลง ความเร็วในการเชื่อมต่อที่ดีขึ้น รองรับการดาวน์โหลดได้ในปริมาณที่มากขึ้น อย่าลืมนะครับว่าณวันนี้เนี่ยชีวิตของพวกเราเปลี่ยนไปมากครับ เรียกว่าเราแทบจะพึ่งพาโลก สามจี สองพันหนึ่งร้อย กันตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นๆอย่างอีเมลหรือเว็บ ไปจนถึงเรื่องของ ไลน์ แล้วก็ Facebook และยิ่งมีความเร็วในการให้บริการมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็เริ่มใช้บริการเพื่อความบันเทิง และก็เพื่อประโยชน์อื่นๆเพิ่มมากขึ้นครับ ในเมื่อชีวิตของพวกเรานะฮะผูกติดกับโลกของ สามจี สองพันหนึ่งร้อย ขนาดนี้ ไม่แปลกครับที่แต่ละค่ายก็พยายามที่จะทุ่มเทเพื่อมัดใจลูกค้าครับ ที่จริงนอกจากเรื่องของราคาแล้วก็แพ็กเกจที่ดีขึ้น หรือบริการหลังการขายที่รวดเร็วขึ้น นับวันเนี่ยเราก็จะยิ่งเห็นสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่ค่ายมือถือขนกันมาเอาใจลูกค้า อย่างของในไทยนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็มีการฉลอง สิบ ปี AIS Serenade ไปหมาดๆ โดยทาง AIS ได้เตรียมขยายฐานลูกค้ากลุ่ม Serenade ให้เพิ่มขึ้นเป็น สองจุดสอง ล้านราย มีการเปิด Serenade ระดับใหม่ก็คือ Serenade Emerald เพื่อขยายฐานลูกค้าให้กว้างขึ้นอีก แล้วก็มีการมอบ Serenade Group Privilege แล้วก็มีการจัดกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่องครับ
เราทำงานเรื่องพวกนี้นะคะในการดูแลลูกค้าเนี่ยจริงๆแล้วมามากกว่า สิบ ปี แต่ Serenade เนี่ยเปิดตัวขึ้นมาเนี่ยเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะคะในปี สองพันสี่ เนี่ยค่ะมาครบวันนี้ก็คือ สิบ ปีที่ผ่านมา ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการปรับปรุงมาอยู่เรื่อยๆ สิ่งที่เราคาดหวังมากที่สุดก็คงเป็นความพึงพอใจกับลูกค้านะคะ การได้รับสิทธิ Serenade เนี่ยคุณจะต้องเป็นลูกค้าของเราอยู่สักพักหนึ่งอะค่ะนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเรา run เรื่องของ Serenade เนี่ยทุกๆเดือนนะคะ ถ้าคุณเข้าแกนทั้ง Royalty แล้วก็ Contribution แน่นอนค่ะ เราก็จะเริ่ม flag แล้วก็ให้สิทธิพิเศษนั้นทันทีค่ะ
ดังนั้นวันนี้นะครับ ภาพลักษณ์ของศูนย์บริการหลายแห่งได้ถูกยกระดับให้กลายเป็น Experience Center คือแทนที่จะให้บริการชำระค่าโทรศัพท์เพียงอย่างเดียวเหมือนเมื่อก่อน ก็เริ่มมีการให้คำปรึกษาด้านการใช้งาน มีการโชว์อุปกรณ์แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นคล่องตัวแล้วก็เป็นอิสระมากขึ้น บางแห่งนะครับก็เอาใจกลุ่มลูกค้าด้วยการวิเคราะห์พฤติกรรมการใช้งาน แล้วก็มีการเสนอโปรโมชั่นที่เหมาะสมกับแต่ละคนโดยเฉพาะ บางแห่งเนี่ยก็ให้บริการช่วยเหลือลูกค้าผ่านทั้งทาง Facebook แล้วก็เว็บบอร์ดชื่อดังต่างๆครับ เรียกว่าขนเทคโนโลยีมาพร้อมสรรพ ขยายช่องทางการติดต่อลูกค้าให้ครบทุกด้าน แต่ผู้ให้บริการเองก็ต้องไม่ลืมนะครับว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับลูกค้าอย่างพวกเราก็คือการให้บริการอย่างจริงใจ แล้วก็เป็นมิตร คุณผู้ชมว่าจริงไหมครับ
AIS ชีวิตในแบบคุณ